เรื่องหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้เป็นข่าวน่าสนใจ
ครับ
เหมือนเป็นข่าวเล็ก
ครับ
แต่ว่าฟังดูแล้วก็น่าจะเป็นข่าวที่น่าสนใจนะฮะนะครับก็คือ
ฮะ ครับ
ได้รับการเปิดเผยจากคุณอนันตชัยอุทัยพัฒนานะฮะ
ครับ
อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะฮะกระทรวงแรงงานกล่าวถึงกรณี นี่ฮะเนี่ยกล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะสั่งการให้สนามกอล์ฟทั่วประเทศเนี่ยตรวจสอบ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่ามีแคดดี้ ร้องเรียนเข้ามาว่าถูกนายจ้างบีบให้ลาออกจากงาน
ครับฮะฮะ
แคดดี้
ครับ
ก็คือสาวๆหรืออาจจะไม่สาวแต่เป็นผู้หญิงส่วนใหญ่นะผู้ชายก็มี
ผู้
ที่ถือถุงกอล์ฟเดินผ่าน
ถือถุงกอล์ฟเป็นผู้ช่วยนักกอล์ฟเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องครับ
ผู้ช่วย ครับผม ครับ
<coughs> คุณ ครับผมเชิญครับ
จริงๆเรื่องนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้คนสายกอล์ฟเออแต่พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันพักคาบเกี่ยวกับเรื่องแหละของแรงงาน
ครับ
เพราะว่ามันกระทบกับแรงงานไทยด้วย เพราะว่าปกติแล้วคนที่ทำงาน แคดดี้เนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าคุณอนันตชัยเนี่ยไม่อยากจะพูดใช่ไหม
ไม่ตัวผมเอง
อ๋อครับ
ตัวผมเองเพราะว่า
เอาเข้าเรื่องเลยฮะ
แต่ว่าผมขอเล่าสักหน่อยแล้วกัน
ครับครับ
ว่าไอ้ตัว เรื่องเนี้ย มันส่งผลกระทบกับ คนไทยที่ทำงานทางด้านนี้
ครับ
โดยตรงเลยไม่ว่า โดยเฉพาะ เขาเรียกว่าเรื่องกระทบกับปากท้องอ่ะพูดง่ายๆก็
ก็คือจะมาถูกแย่งงานใช่ไหม
ใช่ถูกแย่งงานโดยบรรดาแรงงานต่างด้าวทั้งหลายซึ่ง ตรงเนี้ยมันน่าเห็นใจนะมันน่าเห็นใจเพราะว่า เราก็ เศรษฐกิจเนี่ยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีครับผม
คืออาชีพแคดดี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง
ครับ
ใช่ฮะ
ไม่ส่วนใหญ่อะ100%
ใช่
เป็นผู้หญิง
ใช่
ก็คือเขาบอกว่าแคดดี้สนามกอล์ฟเนี่ยมี2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือถูกจ้างโดยสนามกอล์ฟนะฮะ
ครับผม ครับ
อืม
อันนี้เนี่ยถ้าจะต้องถูกบีบให้ออกจากงานเนี่ยทางนายจ้างก็คือสนามกอล์ฟเนี่ยจะต้องเข้ากฎหมายแรงงานคือต้องมีค่าชดเชยนะฮะ
ครับ ใช่
ครับผม
ตาม
ส่วนแคดดี้ที่ ไม่ได้เป็นลูกจ้างสนามกอล์ฟนะก็คือเหมือนเป็นครั้งเป็นคราวนะฮะเข้ามาทำงาน
ครับ
อันเนี้ย
ครับ
พอ อยากจะทำก็เข้ามาทำว่างก็มาทำอะไรเงี้ยนะก็อันเนี้ยส่วนนี้จะไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานเพราะว่าเข้าข่ายการเขาเรียกว่ารับจ้างทำของ
ใช่ ครับ กลับมาของคือทำเป็นจ็อบเป็นจ็อบไป
นะฮะแต่ว่า ก็ไปฟ้องร้อง
ครับ
ทางแพ่งได้นะฮะแต่ปัญหาเนี้ยมันถูกเปิดเผยขึ้นมาเนื่องจากว่า
ครับ
ทางแคดดี้เนี่ยเขาเหมือนเขารวมตัวกันบอกว่า มีแคดดี้นะฮะใหม่ๆนะฮะที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะเขายกเลยว่าเป็นประเทศเวียดนามนะฮะ
ครับ เวียดนาม ฮะครับ
ก็เหมือนกับว่า สาวกว่าสวยกว่านะเพราะว่า
สวยกว่า
แคดดี้ปัจจุบันที่มีอยู่เนี่ยคนไทยเนี่ยนะแล้วก็มีข่ายที่จะถูกปลดระวางเนี่ยอายุ20 อัพทั้งนั้นอ่ะ
อ่าสี่สี่สิบ
สี่
40 อัพทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ 30 40อายุสูงทั้งนั้นนะแล้วก็ถูกมองว่าอายุมาก
สี่สิบสี่สิบ ครับผม
ไม่ดึงดูดลูกค้ากระเป๋าหนักนะแล้วก็เวลามาทำงานเนี่ยก็จะเหมือนกับต้องกลัวแดดไงก็จะแต่งตัวมิดชิดใส่
ใช่
คุมหน้า
ปลอกแขนนะแล้วก็ทาหน้าขาวป้องกันแดด
ครับผม
นะหรือว่าใส่หมวกมิดชิดเนี่ยก็เหมือนอาจจะไม่ดึงดูดใจนักตีกอล์ฟไงพวกหนุ่มๆต่างๆ
ซึ่งจริงๆมันก็ค่อนข้างผิดวัตถุประสงค์นะสำหรับคนที่ไปตีกอล์ฟจริงๆอ่ะที่จะไปออกรอบจริงๆเพราะว่าแคดดี้เนี่ยนอกจาก จะมีหน้าที่ถือกระเป๋าแล้วเนี่ยถือกระเป๋าไอ้ถุงกอล์ฟแล้วเนี่ย ยังมีหน้าที่อีกส่วนหนึ่งก็คือการให้คำปรึกษาลูกค้าก็คือการบอกลายบ้างการบอกสภาพสนามบอกลมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขาทำงานที่นี่เขาก็รู้
ใช่เขาก็
เขาจะรู้
ว่าห
จะรู้ภูมิอากาศภูมิ
ลุมนี้หลุมนี้สนามเป็นยังไงเทไปทางไหน
ใช่ ใช่
ก็กลุ่มนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามาทำงานปกติ
ก็ อันนี้เป็นทำงานจริง
พอจบ18หลุมปุ๊บก็ได้รับเงิน
ๆก็ ใช่
ค่าจ้างไปอาจจะมีทิปมีอะไรก็แยกย้ายกลับบ้าน
ครับ
ใช่
แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย
กลุ่มหนึ่งเราเขาเรียกว่าพริตตี้แคดดี้
อ่ามันก็
นี่ก็คือมาเป็นครั้งเป็นคราวนะ
ใช่
มีการจ้างมาพิเศษหุ่นดีหน้าตาสวย
รูปลักษณ์ก็ผิดแล้ว คือมันอาจจะไม่ได้ผิดไม่ทั้งทีเดียวเพราะว่ามันไม่ได้มีกฎระเบียบอะไรตายตัวแต่เพียงแต่ว่าเอ๊ะมาแล้วมันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
ก็คือเนี่ยมาถึงก็เหมือนกับว่าแต่งตัวสวยๆหน่อยนะแล้วก็เดินตามนายเรียกนายนะขับกอล์ฟขับรถได้ขับรถกอล์ฟได้นะแล้วก็อาจจะมี
ครับ ขับรถได้
เชียร์เบียร์บ้างอะไรประมาณนี้นะแล้วก็บอกว่ามีแคดดี้รุ่นป้าเป็นที่ปรึกษาอีก
ใช่เพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถจะปรึกษาอะไรได้เพราะว่า เด็กสาวๆหรือว่าเด็กต่างด้าวเนี่ยบางคนเนี่ยแทบจะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักลายกอล์ฟ
ไม่ ไม่รู้จัก การ กีฬานี้ดีซะด้วยซ้ำไป
นะครับ ก็เลยมีการข้อสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่า
มันมีอะไรแอบแฝง
แอบแฝงอยู่นะ
ครับอย่างเช่น
แหล่งข่าวเราเนี่ยบอกถึงขั้นว่าบางครั้งเนี่ย อาจพอครบ ได้เงินค่าจ้างหลายพันถึงหลักหมื่นแล้วนะตีครบ18หลุมแล้ว
ครับ
ก็อาจจะมีบริการต่ออีกนักกอล์ฟเขาจะเรียกว่าหลุม19
หรือถ้าเอาง่ายๆนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง การให้บริการทางเพศ
ไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกว่าหลุม19
อ่า
แต่ว่าฟิตมากนะครับตีกอล์ฟยังไม่หายเหนื่อย
นี่แหละ
ครับ
นี่ก็
ต่อได้อีก
เนี่ย นะก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีกลุ่มชาวเวียดนามลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยจำนวนมากนะเขาบอกว่า
ครับ
สนามกอล์ฟเนี่ย ต่างชาติทำไม่ได้นะเพราะว่าต่างชาติเนี่ยจะอนุญาตให้ทำงานก่อสร้างกับแม่บ้านเท่านั้น
แม่บ้านเท่านั้นคือตามกฎหมายแรงงาน
สนามกอล์ฟ เพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนายจ้างสนามกอล์ฟคนไหนที่มีลูกจ้างเป็นแคดดี้ชาวเวียดนามหรือต่างชาติเนี่ยผิดกฎหมาย
ผิดแน่ๆผิดแน่
นี่แหละนะ
แต่เรื่องนี้ไม่ธรรมดาครับนายกสั่งการออกมาเองเมื่อวานเห็นต้นฉบับข่าวผมยังรู้สึกโอ้โหข่าวแคดดี้ นายกตู่สั่ง แม่ไม่ธรรมดา
มันอาจจะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องแรงงานไงเป็นไปได้นะ
ใช่ ก็เป็นไปได้
ๆมันแน่นอนอยู่แล้วเรื่องผลกระทบแน่ๆ